เออโอเคโอเคมามาครับผมมา เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มคลิปนะผมก่อนจะไปคลิปผมขอจะร้องเพลง ผมขออนุญาตนะผมร้องเพลงเอ่อ This is what falling in love feel like นะผมผมจะร้องตอนใกล้ที่มันถึงท่อนฮุกนะครับผมใกล้ประมาณเนี้ยใกล้ ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงละท่อนฮุกครับผมแบบค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มเออ ไป หายใจแป๊บนึงนะ ร้องเพลงมันต้องใช้ลมหายใจเออมันต้องใช้จังหวะการหายใจที่ถูกต้อง แบบ breathing you need to breathe on the right time โอเคมา ตึ๊ดตึ๊ด I got a lot on my mind got some lot on เอ้ยเอาไหม I got a lot on my mind got some more on my plate my baby got me looking forward to the end of the day what you say you and me just forget about the past throw it in the trash what you say you and me live a li- live the life we never had like like we are never going back
Feel like sun on my skin. So this.
อ่ะ
อ่าจะให้ให้จะให้กูพูดพูดพูดก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงคอยแนะแนะนำตัวนะ
เออมึงก็พูดเลย
โอเคหนึ่งสองสาม เอ่อ Hello guys Good morning Good afternoon Good evening Good night ไอเย็ดแม้ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเองนะครับผมมิสเตอร์ก้องคุณไทยแลนด์นะครับผมมิสเตอร์ก้องคุณทีเอสนะครับหรือว่าไทยแลนด์ก็ได้นะครับผม ได้ได้ทั้งสองอย่างครับผม เอาละครับวันนี้ผมก็จะมา ผมไม่ได้มาเล่น Valorant นะครับผมหรือว่าไม่ได้เล่น Roblox วันนี้เราจะมาแตกต่างกว่าจากทุกๆครั้งและทุกๆวัน วันนี้ผมจะมาเปิด Battle Pass นะผม Battle Pass เอ่อของ Valorant ครับผมเกม Valorant Battle Pass เอ่อ episode ที่สี่ Act สองนะครับผม episode ที่สี่ Act สอง แล้วก็วันนี้นะครับผมผมไม่ได้มาเปิดแบบคนเดียวนะผมผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้ผมมากับแขกรับเชิญนะผมแขกรับเชิญของผมนะครับ
ไอ้เหี้ยหน้าโง่มึงเปิดคลิปนานชิบหาย
เอาเย็ดนอกกูก็ไอสัตว์
สวัสดีครับผมเดลีลิโตเลนะฮะหรือรู้จักในนามของ ไอ้หน้าโง่นะฮะ
เย็ดนอกหน้าโง่เลยเหรอเอายาทำไมนายไอถึงดูทำไมนายถึงดูถูตัวเองอ่ะนายต้องให้กำลังใจตัวเองสิ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูไอ้หน้าโง่กว่าเปิด Battle Pass
โอ้โห ขอ บันแบนแบนทอนกำลังใจเล็กน้อยเอ้ยไอ้ เอา
ไอ้เหี้ยอะไรจ๊ะไอ้เหี้ย
เออ โอเคนะฮะวันนี้แล้วก็จะมาเปิด Battle Pass นะผม นั่นแหละครับอย่างที่บอกไป เอ่อ episode สี่ Act สอง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรนี่มีนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมเนี่ยสิบแล้วก็บทส่งท้ายนะครับผมหรือว่าหรือว่าเอ่อ chap chap after ending เฮียแล้วแต่ นี่นะครับผมเดี๋ยวบทบทสุดท้ายเราเราใกล้จะมาถึงแล้วเนาะเนี่ยเรากูขาดอันเดียวแล้วกูขาดไอ้การ์ดสุดท้ายไว้ไอ้จอยละ ใช่
ไอ้เหี้ยเซฟไว้จอยการเหี้ย
เออดูดูดูเห็นไหมนี่เซฟไอจอยจริงอ่ะเนี่ยคือไอจอยกำลังนั่งนั่งอยู่ในแบบพวกแบบคาเฟ่สตาร์บัคอะไรเนี้ยเออแล้วก็แบบ แล้วก็แบบเออกำลังนั่งดูแท็บเล็ตตัวเองอยู่กำลังแบบดูงานเนี้ยแบบเอ้ยเฮียแม่งไอ้เฮียคิมคิงดอมคิมคิมดอมเฮียอะไรไอ้บิมบิมสโตนมันมันสั่งมันสั่งการบ้านอะไรกูมาเหรอดูดิ อ้าวไอ้เฮียแล้วจากนั้นกูเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่ใช่ไหมเจอข่าวของตัวเองเนี่ย <laughs> เอาดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ยคิวจอยร่างอ้วนไอ้สัตว์
ไม่ไม่อ้วนนะมันมัน มันแค่ยืดอะเข้าใจไหม Y มึงเข้าใจคำว่า Y ไหม W I D E Y ถ้าแปลภาษาไทยก็แปลว่ายืด
เหี้ย
หรือว่ายืดหยุ่น
มันก็อ้วนอยู่ดีบอกว่าไอ้สัตว์
มันมันแล้วมันแล้วแต่คนคนจะมองว่ะว่าจะอ้วนหรือไม่อ้วนอืมแล้วแต่คนจะมองจริงๆไว้เรื่องนี้ แต่ว่านะครับก็ ก่อนที่คุณจะกดซื้อนะครับผมก่อนที่คุณจะกดซื้อนะครับผมอยากจะถามคุณเอ่อ คุณเอ่อฟรานฟรานเดในในเจียนหรือว่าเดเดลดิจิตเลหรือว่าเดลดิเจนะครับว่า คุณอยากจะมีอะไรคุณอยากจะมีอะไรจะพูดเป็นข้างขั้นสุดท้ายไหมครับก่อนที่ผมจะมาเปิดอันนี้ ก่อนที่ผมจะ
ไอ้พวกหน้าโง่ไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่ยอมซื้อ Battle Pass กูจะไปบ้านมึงแล้วก็ระเบิดบ้านมึง
โดนอกโดนใจครับผมประโยคนี้ เยี่ยมยอดไอ้เย็ดนอ โอเคนั้นก็ นั่งนะครับผมนั่งยืนเฮียก็ได้ จับตาจับตูดดูนะครับผมจับตาจับตูดจับมือของคุณ แล้วก็มึงไปเรียกพ่อแม่มึงมึงไปเรียกคนข้างๆมึงมาดูด้วยนะเฮียนะมึงไปเรียก พ่อแม่มึงคนข้างๆมึงหมาที่ไหนก็ได้เฮียมาดูด้วยว่าแบบเออเนี่ยกูจะเปิดแล้วนะประวัติศาสตร์ต้องจารึกเย็ดนอ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเย็ดนอ
ไอ้เหี้ยก็มีหมาตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกูแล้วเนี่ย
ใครครับ
เนี่ยนั่งคุยกับกูเนี่ย
ใคร ใครอะเออ
เนี่ยที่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 คุยกับกูอ่ะ
เขา เขาเออที่เขามีชื่อว่าผมคืออัศวินรัตติการปะ
ใช
ใช่ปะอ๋อคนนั้นนี่เองผมผมเออเนี่ย
่
ผมก็ว่าอยู่ว่าต้องเป็นคนนั้นแน่คนที่เขาเป็นอัศวิน คนที่เขาเป็นผู้บูพดุงความยุติธรรมแห่งเมืองก็อตแทม อัศวินรัตติกาล ผมผมก็ว่าอยู่เนี่ยเห็นไหม ผมผมผมก็คิดอยู่ว่าเออใครนะใครเอ่ยเนี่ยเออที่แท้ก็เป็นคนนั้นนี่เองนะ
อยากจะเป็นอัศวินรัตติกาลแต่เป็นได้แค่โง่คนหนึ่ง
อี ไอ้ยโอ้เหี้ยโดนอกโดนใจคำพูดนี้ แต่มันก็กระทบกระทั่งอารมณ์นะเฮีย คนทั้งความรู้สึกเออ
เหี้ยมีดมีดเสียเนียงหน้าโง่ชิบหายเลย
กูเห็นกูเห็นด้วยนะเว้ยแม่งโคตรแบบ
โอ้
กูยังแม่เด็กแว้นเด็กแว้นผ่านหน้าบ้าน
แยัดแม่งยังเว้นหาพ่อไงสัตว์
<laughs> ไอ้ห่าเอ้ยอย่างนั้นแหละไอ้พวกเด็กแว้นมันก็เกลื่อนเนี่ยมันมันมันมีทั่วประเทศไทยเฮียมัน มันคือเด็กแว้นอะไรพวกเนี้ยมันมักจะมีอยู่ในประเทศที่มันแบบ ประเทศที่มันยังต้องการการศึกษาอย่างประเทศที่มันยังไม่
เฮ้ยอันนี้ใช้ได้นะ
ไม่เจริญมากพอเข้าใจไหมคือประเทศที่มันยังแบบ ยังมีบุคลากรเหี้ยๆอยู่เข้าใจไหม บุคลากรที่ไม่ใช่แบบระดับชั้นชั้นอันอันแนวหน้าแบบเนี้ย เอาง่ายๆนะเว้ยเด็กแว้นก็เหมือนกับไอ้พวกแบบ พวกอย่างนั้นอะที่มึงคิดว่ามันมันมันมีโอกาสโตไปแล้วจะเป็นอะ นั่นแหละ
ไอ้แค่ไล ไลเคนเบนโคตร โคตรดี
ให้สวยนะ
เหมือนเหมือน
ได้แค่แค่เบนสวย
เหมือนไอ้นั่นเหมือนอ่าริเวอร์แบบย้อมย้อมแมวเลยริเวอร์แดงย้อมแมว
กูเห็นด้วยกับมึงนะเรื่องนี้ริเวอร์แดงยอเอาแมวนี่คือใช่แหละเห็นครั้งแรกนี่คือแบบแบบโหพี่ นี่คิดดูมันนี่เดี๋ยวกูโชว์ก่อนเนี่ยมีไลแคน ไลไลแคนแบนมีโกสนะครับผมมีโกสมี มีเยนนอมีอะไรวะ
ไม่อะไรอย่างไรเขาลืมไปกิน
มีสติงเกอร์นะ
ว่า
มีสติงเกอร์นะเออแล้วก็มี
เออ
อาบน้ำแล้ว
มีแวนดอลมีแวนดอล แล้วก็มีเออ่
ใช
แล้วก็มี
มีออเปอเรเตอร์
ไม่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 ออเปอเรเตอร์เป็นเป็นของไซเกอร์มีโอดินนะโอดินโอดินเฮ้ยสวยนะว่าไหม
โอดิน
ดูดีนะ จะ
ก็เมื่อวานน้องไปขี้
ดูดีไหมดูดีไหม จ้าบน่ากลัวนะ skin นี่
เออ
ปกติกูเห็นโอโอดิน skin ออกมามันแต่ละทีออกมาแต่พัดมันจะดูกากอะมันจะดูง่อยอ่ะมันมันจะดูเหมือนกับ
ก็เทดิ
เฮียสักอย่างที่ที่มันไม่สมควรเป็นอะ เออนั่นแหละเฮียก็อันสุดท้ายนะคือโอดินนะของของไลเคนไลไลเคนเบน โอเคนั่นก็ เย้มันได้เวลาที่พี่โอมต้องไปถึงแม้ยังรักแค่อยากให้นึกและอยู่กับคนที่นึกนั้นควรจะรักนะครับผม
อะไรวะ
เปิดไฟให้หน่อย
ครับ
เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวเปิดให้โอเคอยู่กูก่อนนะ Stay with me มาโยนาโนโนนานากุกากิ
มา
อยู่รัก
รีบปลดล็อกสักทีดิเหี้ยคลิปคลิปคลิปยืดนานเกินไปเดี๋ยวแม่ง
เปิดอยู่แล้ว แต่ว่ามันล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอพวกเด็กเด็กเปรตไม่ดูเว้ยไอพวกเด็กเด็กเปรตคนเฮี้ยทั้งหลายไม่ดูวันเนี้ยเดี๋ยวคนแม่งบอกเย็นแม่ยาวจังว่ามึงลีลาวกวนอยู่ได้เฮี้ยมึง
ข้างในล็อก
ไอ้เหี้ยมึงไม่งโคตรลีลาเลยสัตว์ซื้อได้แล้วนี่เหี้ย
โอเคนั่นก็จับตาจับตูดดูนะครับนี่ เสือจริงแล้วกดละเปิดใช้ของรางวัลพรีเมียม ไปกดเลยหนึ่งมันคือค่าเงินอะไรไหมง่ายอันนี้แค่นี้ มันมันคือค่าเงินอะไรวะกูขอดูก่อนได้ไหม อ๋อมัน
เหรอพอย
อ๋อไม่มันคือ ว่าว่า Valorant Point เหรอ ใช่ไหม มันอ๋อมันคือ Valorant Point เว้ยมันมันไม่ใช่ Radiant Point ถ้าเป็นถ้าเป็น Radiant Point จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น
อ๋อ พอย
Valorant Point ก็จะเป็นอีกแบบนึงเว้ย โอเคนั่นก็จับตาจับตูด
กูเรียกอะไรออดพอยเดี๋ยววะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ มึงซื่อๆไปเหอะไอ้เหี้ย
ได้เพื่อนจัดไปฉันฉันมามันได้เวลาของฉันแล้วเว้ย มันได้เวลาของกูจริงๆแล้ว กดเลยนะกูจะกูจะเหลือเงินสองร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ย กดเลยกดเลยแล้วกัน ดูดูอยู่ใช่ไหมดูอยู่ใช่ไหม เยี่ยม จัดไป
เหมือนกูไม่ดูไอ้เหี้ย
โอเคกดละ วิ่งที่บริษัท เย็ดเค เยโด เปิดใช้ เอ็กซ์ พี Boost ด้วยนะเห็นไหม สั่งซื้อสำเร็จแล้วสั่งซื้อสำเร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเอามึงเอา เอ็กซ์ พี Boost มาทำไมในเมื่อมึงก็ปลดล็อกครบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นี่คือคือคนบางคนเขาเขาก็ซื้อก่อนก่อนตอนอันที่มันแบบเขายังเลเวลหนึ่งอยู่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ย เฮ้ยดูดีเลยนะเห็นไหมได้
เหี้ย
Home Again ได้ Home Run ได้ ได้อะไรมากมงมากมายแบบ แบบ ต้องเจอเจออะไรมากมายอะ
ไอ้หมวกแดงนั่นใครวะแต่โคตรเท่เลยวะ
แวนเฮลซิงจาก อาร์ วี อะ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม มองไปมองมา
เหี้ยแวนเฮลซิงเหรอวะ
เออโอเคแล้วก็นี่โอ้ยดูดีนะนี่ภาพดูดีนะ
ออบอร์ด
นี่
เออ
แม่งบิมบิมโซนพาเด็กพา เด็กๆไปเที่ยวไหม
ไอ้เหี้ยเป็นสเปรย์ที่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สเปนนี่จะเป็นสเปนที่ดูดีเว้ย อ่ะไปนี่ก็เอ้ยและเป็นไลแคนบัดดี้นะดูดีนะว่าไหม
เท่เท่
ชี
ไอ้สัตว์สเปรย์หน้า
ชี
ไอ้เหี้ยคนใช้ทั่วแน่
เฮ้ยเยดโดไลไลแคนเบนแวนดอล ดูดีนะ เอ่อ ไอ้นี้ไอ้ไอ้นี่ตัวอะไรวะไอ้ตัวอะไรตัวตัวตัวนี้
อืมเขาเรียกเขาเรียกหัวล่าปะ
เออใช่นั่นแหละประมาณนั้นควายควายเฮียโคล่าโคลาสปลัส นะครับผม
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องออกสำเนียงเหมือนบินก็ได้สัตว์ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนนะกูกูไม่มีวันเหมือนไอ้เฮียมินหรอกเฮียไอ้ไอ้ไอ้เฮียมินแม่งไอ้นั่นไงแบบ แบบ แบบดีกว่ากูไง It's better he's better than me damn boy แล้วก็ woke up thinking like up เนี่ยนี่ อันนี้เออไวไวเปอร์เฮีย
มีคอมไหนอ่ะเปิดให้หน่อยเลย
มือแห้งแล้วเบอร์
เรนี่
แต่มือแห้งแล้วค่อยไปเปิดเลย กองแล้วมึงเงียบทำไมวะนี่
อ่าโอเคกลับมาละโทษทีโทษทีกูกำลังดูอยู่ว่าไอ้ไวเปอร์แม่ง มันกำลังจะแปรงฟันจริงๆเหรอวะเนี่ย
เนี่ย
มันไอ
อย่างนี้ชอบ
ไอใช่ไหมกูเห็นแค่นี้กูเห็นกูนึกถึงสภาพน้องน้องของมึงนะเว้ยตอนที่แบบตื่นตื่นเช้ามาแล้วแบบโอ้ไม่กูต้องไปโรงเรียนแล้วโอเคกูเอากูลืมตาไปแล้วนะอ่ะลืมตา
มันไม่ตื่นเช้ามันตื่นบ่าย
ไม่สมมติสมสมมติถ้าถ้าตอนที่มันไปมึงนึกถึงวันที่มันเปิดเทอมดิอะ มันก็แบบแบบเนี้ย เฮ้ยสวยนะเลน่านะเลน่าโผล่มาเกมอันนี้เป็นเป็นโปรไฟล์ในเกมไหม นี่ก็ดูดีสไตรเกอร์ก็โอ้โหบูลล็อกนะเนี่ย ดูดีเหมือนกันนะป่ะไหม ดูดีนะเออแล้วก็มีแชมเบอร์เฮ้ยแชมเบอร์พ่อเฮ้ยแชมเบอร์นี่
ดู ดูง่อยๆไงไม่รู้อ่ะ
อะไรบูบูลด็อกอ่ะ
เหมือนเหมือนปืนของเล่นนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบาทเอ็กดีกว่าเยอะ
จริงบัตเอ็กอย่างน้อยมันก็ดูแบบเตดเตดเตือตือรึดแบบเนี้ย แล้วก็พ่อผม ไอ้ไอ้นี่คือพ่อพ่อเนี่ยพ่อพ่อทุกสถาบันนะ เออ
อืม
เอ้ยดูดีนะจะว่าไปพ่อนี่ก็ เขาเรียกว่าพ่อ เขาเรียกว่า daddy on vacation
ไอ้เหี้ย
อันนี้ มีโกเล้งมีมีโกเล้งมีโกเล้งเออมีโกเล้ง
ไอ้เหี้ยเผื่อเผื่อเผื่อมึงหิวไงแล้วเสร็จนี้มึงเอาบัดดี้นี้มาแดกระหว่างตอนตอนกำลังทำศึกอ่ะ
ไม่เค้ก เค้ก
โคตรเหี้ยเลยสัตว์คิดได้ไงวะ อัจฉริยะเหรอนี่
ถ้าเค้กเร่งได้เค้กก็บอกบอกเพื่อนก่อนว่าวันนี้ผม
อัจฉริยะเหรอนี่ เฮ้ยเทค เทคกับโบร
เจนอนเฝ้า
อันนี้เจ็ตอันนี้เจ็ตหรือไม่ก็ตัวเฮียสักอย่าง ใครสักคน
โอเควิธีการคำวิธีการคำนับว่ะ
เทคกับโบมันแปลมันแปลว่าอะไรนะ
ไม่ เราคือโอเคอะ
เทคกับโบแปลแปลว่าอะไร
อันนี้อ่ะคำคำคำนับคำนับ้
นั่นกับเพื่อนไว้นานแล ว
อ๋อ น้องมึงนี่เป็นอะไรวะครับขี้บ่นหรือว่าน้องมึงนี่ไอ้เฮียอะไรไม่พออกพอใจหน่อยนี่แม่งบ่นทั้งหาเลย
อาบอกไม่ได้ถามถามน้าทุกปีนะเค้ก
พูดมาไอ้เหี้ย
เค้กลองเรียงความลำดับความสำคัญดูอาบอกไม่ได้ถามน้าทุกปี
ใช่ อ่าเห็นไหมพ่อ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 มึงให้โอวาทแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าแล้วมันก็ผัดกันไม่มีคนอยู่
ลำดับข้อสำคัญ
อะไรอะ อะไรเดือนหน้า
เพราะวันที่ผมเป็นวันที่ทุกคนว่างที่สุด
หมูบินเนี่ยดูดิ
ไอ้เหี้ยหมูบินไอ้สัตว์
หมูบินน่ารักนะมาไหมน่ารักนะดูดีนะสาวสาวสาวได้ skin นี้นี่รักเลย
เหี้ยในเกมมันขยับได้อย่างงี้ป่าวะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปทดลองให้หลังจากจบคลิปนี้สัสจบคลิปนี้กูแล้วทดลองให้มึงดูเลยเฮียยัดแม่ ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโยรุ
นี่มันหน้าเหี้ยจริงๆเลย
คือโรงพยาบาลช่วงโควิดอ่ะเขาไม่ใช่ว่าจะให้เข้าเข้า
many thanks
ออกออกออกเข้าเข้าได้
many thanks
อืม
ตลอด
many thanks
ทำเหมือนมันเจ็ตเลยเหี้ย
นะเค้ก
many thanks แต่อันนี้ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมไทยไงยกมือไหว้
ญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ป้า
ขอบคุณครับ
ญี่ปุ่นเถอะไอ้สัตว์
เออยิ
อืม
คือมันก็มีพวกแถบเอเชียอะแถบเอเชียบางประเทศที่เขาใช้การยกมือไหว้ในการการในการเคารพ
เขาให้ swab ไปแล้วพอ swab เสร็จปุ๊บพอผลออกมาปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนี่เขาไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเค้กจะขี่ออกไปข้างนอกเค้กจะกลับเข้ามาเค้กจะขี่ออกไปข้างนอกเค้กจะกลับเข้ามา
หรือว่าทักทายอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นลูก
ลูกต้องลำดับความสำคัญนะลูก
แล้วโอเคไปตอนบ่ายหลังจากเลิกออ แล้วก็กลับมาเย็น
โอเค มากล้องต่อ
ให้ดูดีนะไลไลไอแคนเบนเออโอโอดิน เฮ้ยกูกูชอบตรงที่มันแบบมีลักษณะแบบมันคล้ายๆเหมือนเอา ริเวอร์มาจริงๆเว้ยเหมือนเอาเอาริเวอร์แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็เสริมเสริมเหล็กไอ้เหี้ย
เข้ามานี่หน่อยดิ
เออ พอพอมึงอยากอะไรอ่ะ
ใช่วะ
เย็ด
แป๊บเดียวอัดคลิปอยู่
อัดคลิปอยู่ แล้วก็โยรุโฮมาเกนเนี่ยเฮ้ยเท่นะโยรุน่าเท่นะเห็นไหมยืนอยู่บนสักที่ สะพานลอยไหมเนี่ย
เลยยาดอยทำกรรมดอกซากุระ
โยรุ
และอะไรทั้งหลาย
เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
เดี๋ยวรู้เป็นคนญี่ปุ่น
อ้าวภาษานี้คือญี่ปุ่นไม่มีอะไรมากแค่จับมือที่อุ่น
มันจะ มันจะตุยมันจะตุยมึงไอ้ย่าแล้วก็มันจะมันจะตุยมันจะตุยอ่า ไอไออุ่นด้วย
รู้ไหมกูทำอะไรกับไอ้ภาพนี้รู้ไหม
ทำไม
ติดตั้งการ์ดยังไงไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอตาย
โฮมาเกน
โอเค
ไซเฟอร์เยส
ไซเฟอร์โคตรเท่
อุ้ยไซเฟอร์เท่อะยังไงไซเฟอร์โดนอกโดนใจกูเลยคนนี้นี่ ครั้งนี้นี่การการท่าอานั่งการทำมือ วิวอะไรแบบเนี้ย เขาเรียกว่ารู้จักองค์ประกอบการการถ่ายรูปไหมอะถ่ายรูปนี่
แค่แม่บ้านอย่างนี้ประเทศประประเทศแถบเอเชียใต้แน่นอนไอ้เหี้ย
มึงแน่ใจเหรอ อายา
ไซเฟอร์เป็นคนเป็นคนประเทศอะไรวะ
เดี๋ยวไปดูในประวัติเอเจนต์วาเลนน่ะเดี๋ยวมึงก็รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวมึงรู้ทุกสิ่งแน่นอน เฮ้ยแต่แต่ว่าดูดูดีนะเข้าไปไซเฟอร์ แล้วก็อันนี้สเปรย์โปรดอนเฟกเลย ให้ดูแอสตราแม่ง defuse แบบ ไม่ fake เลยต่อให้มี snakebite มีหมามากัดมีมีดเจ็ตมี molly มี light up เฮียแต่ ไอสัตว์เรื่องของแม่งกูจะกูจะ defuse ไว้อะ
โอ้ยเหี้ยเลย
แล้วก็ไอ้นี้เรสนะฮะเรส เรสดูดีนะ ดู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 เท่นะเออเนี่ยจับจับไหล่จับตาจับตูดจับนมเนี่ย ยังแม่ปืนของเล่นปืนของเล่นนี่ดูดิดูดูปืนของเล่นดิ ดูปืนของเล่นดิมึงดิดูดิ
เนี่ยไอ้เหี้ยไซไซเฟอร์โมร็อกโกแอฟริกาเหนือวะ
เอาจริงเหรอมึงหาข้อมูลมาแล้วเย็ดไวที่หมายเลย นี่แค่ผ่านไปไม่กี่วินาทีมึงขนาดนี้เลยวะ โอเคแล้วก็มีหมาเหมือนเดิมแล้วก็นี้เออ เออขนมปังไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไงอีกอันหนึงแล้วไป
เหี้ยขนมปังฝรั่งเศส
กินกินระหว่างกำลังต่อต่อสู้เนี่ยกำลังต่อสู้กับฝ่ายฝ่ายตรงข้ามอยู่
ฟอเกตเจ
แล้วก็นี่เจ็ต
ฟอเกต
ไอ้เจ็ดเจ็ดแม่งไอ้เหี้ยแดกแดกแดกชาบูแดกชาบูเนี่ยแดกรู้แดกรู้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกำลังปิ้งย่างกันเลยครับ
<laughs> เฮีย
อร่อยเหี้ย
อร่อยอันลอปัดปัด อันลอปัดปัดไอ้สัสอันลอปัดปัด แล้วก็อันนี้มีดสไตรเกอร์อะมีดของเล่นเนี่ยละ
เหี้ยมีด มีดกากไอ้เหี้ย
คนดีไซน์มีดนี่มันคิดเหี้ยอะไรอยู่วะ skin Striker เนี่ย มึงพยายามทำให้เหมือนแบบ skin Arrow ไอ้เหี้ย Arrow โอเคเหมือนว่าเรามันจะครบแล้วเหรอมึงตอนนี้เหมือนเหมือนว่ามันจะครบแล้ว
เหี้ย โอเคเดี๋ยว
โอเคครับนั่นก็ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จากลากัน ไปเท่านี้นะครับผมอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะครับผมในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องต้องดูแลตัวเองกันให้มากๆนะเออ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมอยากจะถามคุณเอ่อเดลดีลิเตเรนะครับว่าเมียจะพูดก่อนที่จะจะจากลากันไหมครับ ฮัลโหลครับคุณอยู่ไหม
ไม่ครับสนุกมาก
เย็ดนอ เย็ดนอรู้ไหมมึงพูดไปกี่ทีนี้น้ำตากูจะไหลเลยเนี่ยน้ำน้ำตาทางทางตาอาขวากูจะไหลอะเนี่ยเฮ้ย มันความสนุกมากแต่มันก็แดกเวลาชีวิตมึงมากนะ
ติดตามช่องกูด้วย
อ๋อช่องมึงชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อช่องอะไร
ชื่อช่องชื่อว่าไอ้นางงูอ๋อล้อเล่นเดี๋ยวดีที่ตัวเล็ก
อ๋อ เดี๋ยวดิสเลนะเออมีผู้ติดตามปัจจุบันอยู่เท่าไหร่แล้วสามสามเจ็ดสามแปดยังสามแปดยังสามแปดยัง สามแปดแล้วเห็นไหมคนคนดังเราเนี่ยแค่นี่ขนาดแค่แค่ทำคลิปแบบไลฟ์สดนี่ยังมีคนติดตามอีกตัวดิ เยโด
ต่อไปก็เหี้ยสามสามเจ็ด
<laughs> ขอ
ช่วยมึงเนี่ย
ใช่ไหมของมึงผู้ติดตามแค่สามแปดใช่ไหมแม่งเฮียคน คนดูกันแม่งแต่ละทีนี่แม่งหลักหลักสิบกันใช่ไหมส่วนของกูใช่ไหมเนี่ย ของกูใช่ไหมของช่องกูเนี่ยคนติดตามหกร้อยกว่าฮะแม่งไอห่าไอดอกทองช้างเย็ดไอเย็ดแม่ไม่มีหมาไหนดูเลยเฮียคือแบบ
หลักรวย ไอ้เหี้ย
คือแบบเหมือน เหมือนคลิปกูจะยาวเกินไปหรือเปล่าวะกูไม่แน่ใจ หรือว่าแบบมันเกิดเฮียเกิดเกิดเฮียขึ้นในโลกใบนี้วะ หรือว่าคน
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
หรือว่าคนไม่คนคนไม่ต้องการดูกูเล่นเกมอะคนต้องการดูแค่แบบวิธีการเล่น Valorant อะไรแบบอะไรแบบนี้หรือเปล่าวะเหี้ยกูไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปไกลใครได้วะ
แบบแบบพิมพ์ใน YouTube ไหมแบบเปิดเปิดดูซิอินตราแบบเนี้ย
เดี๋ยวกู เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไอ้สัส
<laughs>
เดี๋ยวกูค่อยตรัสหลังไมค์แล้วกัน
อ่ะมึงค่อยค่อยไปเลยนะ
ค่อยตรัสหลังไมค์แล้วกัน
เปิดเปิดตัดหลังไมค์อ๋อได้ครับได้ครับ โอเคครับก็วันนี้นะครับก็ วันนี้วันนี้ดีใจมากผมสนุกมากที่ผมได้มาเปิด Battle Pass ในในครั้งนี้ ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ Valorant ประวัติศาสตร์ตัวผมเองก็ต้องจารึกนะครับว่าเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวใช้เงินไปสามร้อยบาทไอสัตว์กับ Valorant เย็ดนอ <laughs> เกิดมาชาติเดียวใช้เงินไปสามร้อยคิดดูดิ เย็ดโดเย็ดโดเย็ดนอเย็ดเค เย็ดเป็ด
ไปแล้วไป
จำไม่ได้มึงเงินสามร้อยสามารถซื้อ Battle Pass Valorant ได้ไหม แต่ว่า
เอออย่าแม่งน่าโง่ชิบหายเลยปิดคลิปปิดคลิป
ไปคลิปอ่ะกูโอเคกูกูกูไม่ได้ร้ายกู <coughs> ผมคืออัจฉริยะการ
คลิปยาวคลิปคลิปยาวกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ดูแล้ว
ใช่ยี่สิบนาทีไหนเฮียเออนั่นก็คลิปนี้นะครับผมก็วัยรุ่นไทยวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นเมโสโปเตเมียวัยรุ่นซังเออซาเวดากอมวัยวัยรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครที่ยังมีมีจิตวิญญาณจิตใจของวัยรุ่นอยู่นะครับก็ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับดูแลตัวเองด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้นั้นไว้ใจยาก มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่